สวัสดีครับ เรื่องราวที่อาจจะทำให้หลายคนเที่ยวสงกรานต์กันไม่ค่อยสนุกก็คือข่าวไอ้เหรียญ โอ เอ็ม Mantra เนี่ยแหละ ราคาร่วงลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งหลายคนก็คงรับข่าวนี้ไปแล้วเมื่อวานนี้ แต่ผมอยากจะมาเล่าความคืบหน้าแล้วก็เบื้องหลังให้ได้ฟังกันก่อนที่จะเข้าเรื่องของ Ripple XRP นะครับ เพราะว่าเรื่องไอ้ Mantra OM เนี่ยทำให้ผมคิดถึง Terra Luna นะครับ ที่ตอนนั้นทำให้ผมเจ็บหนักมาเรื่องของเรื่องคือเมื่อวานซืนเนี่ยเหรียญ โอ เอ็ม นะครับ ราคาร่วงลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามกราฟนี้เลยครับ ใครตื่นมาเช้าเมื่อวานนี้ก็คงขยี้ตากันหนักๆ เพราะว่าไอ้กราฟแบบนี้มันเหมือนจะ rug pull หรือว่าเหมือนจะโดนแฮ็กแล้วมีการดึง liquidity ออกไป ซึ่งโคตรเยอะนะครับ เกือบจะ หกพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ สองแสน กว่าล้านบาทนะครับ ความรู้สึกวูบหนึ่งคือรู้สึกว่าใครโดนไปเนี่ยคงเจ็บคุ้นๆกับตอนที่ผมโดนกับเหรียญลูน่าไปนะ คือผมยังจำความรู้สึกตอนที่ต้องขายเหรียญลูน่าจนวินาทีสุดท้ายต่อก่อนที่ Binance เนี่ยจะปิดเทรดลูน่าได้อยู่เลยนะครับ ยังจำอารมณ์ตอนนั้นได้อยู่เหมือนเพิ่งเกิดเมื่อวานนี้เลย เอาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือราคาเหรียญ โอ เอ็ม ร่วงลงจาก หก เหรียญกว่าๆต่อ หนึ่ง เหรียญ โอ เอ็ม นะครับ ไปเหลือแค่ ศูนย์จุดสาม เหรียญกว่าๆที่จุดต่ำสุด ตอนนี้ก็เด้งกลับขึ้นมาแล้วครับ ก็ทรงตัวอยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดหก เหรียญ ศูนย์จุดเจ็ด เหรียญจากราคาเดิมที่ หก เหรียญกว่าๆนั่นแหละ ก็แสดงว่าราคามันร่วงไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าทางทีม โอ เอ็ม เนี่ยว่ายังไงกันบ้างครับ ก็เริ่มต้นจาก ซี อี โอ ของ โอ เอ็ม เนี่ยออกมาโทษ Binance ก่อนเลยนะครับ ก็ต้องมาดูว่าทาง ซี อี โอ จอห์น มูลินเนี่ยจะโดนคดีเหมือนกรณีโดควอนของ Terra Luna หรือเปล่าครับ แต่ตอน Luna เนี่ยความเสียหายประมาณ หกหมื่น ล้านเหรียญนะครับ ส่วนกรณีของ Mantra โอ เอ็ม เนี่ยความเสียหาย ห้าพันหกร้อย กว่าล้านเหรียญครับ ก็ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของกรณี Luna Crash นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครลงทุนในเหรียญ โอ เอ็ม เนี่ยหรือว่าได้ตามข่าว โอ เอ็ม ก็จะเห็นสิ่งที่มันแปลกๆชวนสงสัยมาก่อนหน้านี้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ อย่างเช่นนะครับ เรื่องของราคาที่มันดูเหมือนจะสูงเกินจริงก็เหมือนมีการปั่นราคาเหรียญขึ้นไปจนถึง หก เหรียญกว่าๆ เอ่อ ยู เอส ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง เหรียญ โอ เอ็ม นะครับ แล้วก็ยังมีการเปลี่ยน Tokenomics แบบเงียบๆนะครับ คนที่จะเปลี่ยนได้ก็มีแต่ทางทีม Dev นั่นแหละที่จะมายุ่งเกี่ยวกับ Tokenomics ของเหรียญได้นะครับ แล้วก็ยังมีการไอ้ AirDrop นะครับ ล่าช้าหลายครั้งนะครับ ล่าสุดก็มีการเลื่อนอีกนะครับ รวมถึงผู้ก่อตั้งหายตัวไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมถึงเมื่อวานนี้นะครับ ช่อง Telegram ของ Mantra ก็ถูกปิดไปแล้วนะครับ ไม่ว่าทางทีมจะว่าจะแก้ตัวยังไงก็ตามนะครับ ไอ้การปิด Telegram เนี่ยมันเหมือนมันโคตรแปลกนะครับ คือแปลกมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นช่องทางที่ใช้ในการชี้แจงสิ่งเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมากกว่าว่าปัญหามันเกิดอะไร แล้วก็จะมีแนวทางทางทีมจะมีแนวทางยังไงกันต่อนะครับ นอกเรื่องนิดนึงนะครับ คือว่ามีคนแซวว่าไอ้ราคา โอ เอ็ม เนี่ยร่วงลงมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดเนี้ยทั้งปีก็ยังทำผลงานได้ดีกว่า ethereum อีกนะครับ อันนี้มีแซวกันเล่นๆนะ แสดงว่าผลงานเหรียญ eth เนี่ยใครลงทุนปีที่แล้วตอนนี้ก็ขาดทุนเยอะอยู่ น่าจะช้ำใจเยอะอยู่ คือจริงๆแล้วเนี่ยเหรียญ โอ เอ็ม เนี่ยเป็นเหรียญที่มันดูดีมีอนาคตนะ ก่อนหน้าจะมีปัญหาเนี่ยเป็นเหรียญที่มีการทำ อาร์ ดับเบิลยู เอ หรือว่า Real World Asset Tokenization นะครับ ซึ่งก็น่าจะคุ้นๆ คือถ้าเกิดใครฟังช่อง YouTube ผมมาสักพักแล้วจะเห็นว่า อาร์ ดับเบิลยู เอ Tokenization เนี่ยตลาดใหญ่มากๆนะครับ ว่ากันอีกประมาณสัก เจ็ด ปี สิบ ปีเนี่ยตลาดตรงนี้จะใหญ่กว่า สามสิบ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งทาง Ripple XRP ก็จ้องตลาดนี้ไว้อยู่นะครับ มีการทำตลาดตรงนี้อยู่เหมือนกันครับ โดย Ripple เองก็อย่างเช่นได้ร่วมมือกับทาง อาร์ แชก นะครับ โดยการทำตลาดด้านนี้นะครับ ถ้าดึงธุรกรรมส่วนนี้มาบน XRPL ได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ราคา XRP เนี่ยขึ้นหลักหลายร้อยเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่ง XRP เลยนะครับ คือ อาร์ ดับเบิลยู เอ Tokenization เนี่ยจึงเป็นที่หมายตาของหลายๆ chain รวมถึงอย่าง chain ของ HBAR เองนะครับ Hedera HBAR เองก็มีการเน้นที่จะทำตลาดด้านนี้เหมือนกันนะครับ กลับมาเรื่องของ โอ เอ็ม นะครับ คือว่ามีคนที่ลงทุนในเหรียญเนี่ยแล้วก็ขาดทุนไปกว่า สามจุดสาม ล้านดอลลาร์ หรือประมาณร้อยกว่าล้านบาทนะครับ ได้สรุปเรื่องราวที่น่าสงสัยเกี่ยวกับ Mantra โอ เอ็ม แล้วก็ได้ส่งทวีตไปยังทีมของ Mantra แล้วก็ ซี ซี ด้วยนะครับ แห่งกระดานของ Binance เนี่ยที่เรารู้จักกัน คือทางนักลงทุนคนนี้ได้ลงทุนกว่า สามจุดห้า ล้านเหรียญในเหรียญ โอ เอ็ม ซึ่งตอนนี้กลายเป็นเหลือมูลค่าเพียง สองแสน กว่าดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งลดลงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แกบอกว่าเดิมทีเดิมทีเนี่ยนักลงทุนคนนี้ตั้งใจที่จะสนับสนุนอนาคตของ อาร์ ดับเบิลยู เอ นะครับ แล้วก็ได้ทำการตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว แล้วก็การเป็นพันธมิตรกับบริษัทอสังหาชั้นนำใน ยู เอ อี ของทาง Mantra ก็เป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจลงทุนของเขา แต่ตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าเงินเหล่านั้นเนี่ยถูกโอนเข้ากระเป๋าของทีม Binance แล้วก็ของเหรียญ โอ เอ็ม นะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นช่องทางการดึงเงินออก หรือที่เรียกว่า exit liquidity หากเขารู้ว่าการลงทุนเนี่ยถูกใช้เพื่ออุดหนุนผู้ที่อยู่ในองค์กรแทนที่จะเป็นการใช้เพื่อพัฒนาระบบนิเวศไอ้ อาร์ ดับเบิลยู เอ เนี่ยเขาก็คงไม่มีวันเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ อันนี้คือกล่าวหาว่าเป็นการลักษณะการฉ้อโกงลักษณะนั้นนะ การดึงเงินดึง liquidity ออกนะครับ ผ่านทาง Binance แล้วก็ผ่านทางทีมของเหรียญ โอ เอ็ม เนี่ยแหละ คือแกบอกว่าถ้าทางทีม โอ เอ็ม แล้วก็ Binance ไม่ยอมรับในเรื่องนี้ แล้วก็ไม่ยอมแก้ไขสถานการณ์นี้อย่างเหมาะสมนะครับ แกก็จะทำการดำเนินการฟ้องร้องดำเนินคดีผ่านช่องทางทางกฎหมายอย่างเป็นทางการ แล้วก็ผ่านตัวแทนทางกฎหมายด้านคริปโตของแกนะครับ คือแกยังบอกว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องการลงทุนที่ล้มเหลว แต่เป็นความรับผิดชอบในพื้นที่ที่อ้างว่าเป็นอนาคตของการเงินด้วย ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจนะครับ กับคนที่เสียเงินไปกับเหรียญ โอ เอ็ม ด้วยนะครับ อย่างที่บอกว่าผมเองไม่เอาแล้วโปรเจกต์ใหม่ๆ แล้วก็ โปรเจกต์ที่ยังมีอยู่ไม่นานนะครับ ผมลงทุนในเหรียญที่อยู่ใน top ยี่สิบ เท่านั้นนะครับ คือ Ripple XRP เองก็มีมากว่า สิบสอง ปีนะผ่านอะไรมาเยอะมากๆนะครับ มีความโปร่งใสแล้วก็มีอะไรที่มันเป็นรูปธรรม มีความร่วมมือกับหลาย ๆ บริษัทใหญ่ ๆ นะครับ มีการลงทุนในบริษัทระดับโลก มีการเข้าซื้อบริษัทสำคัญสำคัญอย่าง Metaco นะครับ หรือว่าแม้กระทั่งล่าสุดเนี่ยไอ้ Hidden Road ที่เพิ่งทำ YouTube ไป คือ Ripple เนี่ยจ่ายไปกว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญเพื่อซื้อ Hidden Road นะครับ ซึ่ง Hidden Road เองเนี่ยมีความสำคัญคือทาง Ripple จะใช้ XRPL ในการทำธุรกรรม ซึ่งแต่เดิมเนี่ยคือทาง Hidden Road มีปริมาณธุรกรรมกว่า สาม ล้านล้านดอลลาร์ต่อปีนะครับ ซึ่งว่ากันว่าถ้าเกิด XRPL เนี่ยสามารถเข้าไปแทนที่ธุรกรรมนี้ได้เพียง สิบเปอร์เซ็นต์หรือแค่ สามแสนล้านเหรียญต่อปี ราคา XRP จะขึ้นไปได้ถึง ยี่สิบแปดจุดห้าห้า เหรียญดอลลาร์ต่อหนึ่ง XRP เลยนะครับ อันนี้คือทาง Grok คือ เอ ไอ ของ เอ็กซ์ ดอท คอม เป็นคนทำนายเป็นคนคำนวณตามนี้เลยนะครับ อย่างที่บอกว่าทุกอย่างสำหรับ XRP เนี่ยเพิ่งเริ่มต้นครับ แต่ขณะที่ Ripple เองมีข่าวการเข้าซื้อบริษัทใหญ่โตขนาดนี้ และมีอนาคตที่ว่านี้เนี่ยราคา XRP ก็ยังไม่ยอมขึ้นเลยครับ ซึ่งมันดูแล้วมันก็ค่อนข้างจะแปลกเนี่ยแหละ อย่างที่หลายคนบอกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการกดราคาของ XRP อยู่หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่มีใครรู้ ซึ่งตอนนี้ข่าวที่จะทำให้ราคา XRP ขึ้นได้ก็คงมีหลักๆ ก็คือคดีความระหว่าง Ripple กับ SEC ซึ่งก็น่าจะใกล้จะจบลงแล้วนะครับ น่าจะรอให้พอลแอตกินส์ว่าที่ประธาน SEC คนใหม่ หรือว่ากลตสหรัฐคนใหม่เนี่ยเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการนะครับ ตอนนี้เองก็ยังรอขั้นตอนการดำเนินการอีก สองถึงสาม ขั้นตอนก่อนที่ทางพอลแอตกินส์เนี่ยจะสามารถเริ่มงานได้อย่างเป็นทางการนะครับ อันนี้รวมถึงการที่ทรัมป์เองเขาก็ต้องลงนามแต่งตั้งด้วยนะครับ เพื่อให้ทางพอลแอตกินส์เนี่ยเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการแล้วก็เริ่มงานได้ เห็นบอกกันว่าใกล้มากแล้วนะครับ คือเรื่องนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อในไม่กี่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ ยังไงก็มาตามกันนะครับว่าถ้าแกเข้ารับตำแหน่งแล้วเนี่ย คดีความ Ripple จะใช้เวลานานอีกแค่ไหนถึงจะจบลงนะครับ ก็น่าจะเป็นการจบลงของเรื่องราวมหากาพย์อันยาวนานกว่า สี่ ปี นี่ก็เป็น สี่ ปีครึ่งแล้วนะครับ ที่ทำให้ Ripple XRP เนี่ยติดหล่มมาตลอดนะครับ ราคาไม่ได้ไปไหนกับคนอื่นเขา จริงๆ เรื่องที่ XRP โดนฟ้องเนี่ยยังเกี่ยวข้องกับ เจ เคลตันนะครับ ใครอยู่สมัยนั้นเนี่ย คือ เจ เคลตันเป็นประธาน SEC คนก่อนแกรี่เกนสเลอร์ด้วยนะครับ เพราะว่าแกเนี่ยแหละเป็นคนฟ้อง Ripple XRP ทิ้งท้ายก่อนที่แกจะออกจากตำแหน่งประธาน SEC แล้วก็ทางแกรี่เกนสเลอร์ก็มารับลูกต่อมาสานต่อนะครับ คือเจ เคลตันคนนี้ไปเกี่ยวข้องกับบริษัท Prometheum นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทเดียวที่ SEC เขารับรองว่าถูกต้องตามกฎหมาย ผมเคยพูดถึง Prometheum ไปแล้วนะครับใน สามสี่ วิดีโอก่อนหน้านี้ได้นะครับ ใครสนใจลองกลับไปดูนะครับ ซึ่งไอ้เรื่องนี้มันฉาวโฉ่ตรงที่ Jay Clayton เนี่ยรับตำแหน่ง director ในบริษัท Anchorage Digital นะครับ ซึ่งไอ้บริษัท Anchorage Digital เนี่ยเป็น partner กับทาง Prometheum เนี่ยแหละ มันก็เหมือนกับ Jay Clayton เขาช่วยเหลือทางอีกทีมหนึ่งก็คือทีมของทาง Prometheum นะครับ ซึ่งเราก็น่าจะ มาดูกันว่าทีมของ Jay Clayton เนี่ยเขามีใครบ้างนะครับ ซึ่งทางทีมของ Jay Clayton ยังไงก็น่าจะเป็นฝ่ายตรงข้ามกับทาง Ripple แหละที่ที่แกฟ้องไปนะครับ ก็เหมือนกับการที่อยากจะเตะตัดขา Ripple นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่านักลงทุนของ Anchorage Digital เนี่ยมีใครบ้างครับ ก็มีเช่น Apollo BlackRock Goldman Sachs นะครับ Kraken แล้วก็ PayPal ซึ่งก็ชื่อใหญ่ๆโตๆนั้น แต่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นประมาณ สี่ ปี สี่ ปีกว่าที่แล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะเป็นยังไงบ้าง มีการเปลี่ยนใจหันเข้ามาหาทาง Ripple บ้างแล้วหรือยังนะครับ รวมถึงการที่ BlackRock ซึ่งใหญ่โตสุดๆเนี่ยยังไม่ออก XRP อี ที เอฟ ก็อาจจะเพราะเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ ก็คงต้องมาตามดูกันไป ส่วนเรื่องของทรัมป์ก็อย่างที่บอกนะครับว่าผมเองคิดว่าตอนนี้ตลาดคริปโตก็น่าอยู่จุดที่ต่ำที่สุดผ่านไปแล้วนะครับ ก็เพราะว่าทรัมป์เองก็น่าจะเห็นแล้วว่าการขึ้นภาษีเนี่ยมันมีแต่ปัญหาหนักรออยู่ข้างหน้านะครับ หนักสำหรับประชาชนชาวอเมริกัน แล้วก็หนักสำหรับประเทศด้วยนะครับ คือมันหลายเรื่องมากๆ ก็มีหลายคนบอกว่าแกทรัมป์เองก็อาจจะไม่ได้คิดถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการขึ้นภาษีแบบเหมาเข่งของแกเนี่ย แล้วก็การเล่นงานจีนหนักขนาดนี้นะครับ ปัญหาที่ตามมาทั้งเรื่อง bond yield อย่างที่บอกไปในวิดีโอก่อน คือมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ อาจจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันล่มมันติดหล่มได้นะครับ มันอาจจะเป็น recession ได้นะครับ แถมยังมีเรื่องของการเรื่องของแร่หายากที่นำเข้าจากจีนอยู่ ซึ่งถ้าจีนเขาตอบโต้จริงๆ โดยไม่ส่งแร่หายากให้ อย่างเช่นพวกแร่เกี่ยวกับแม่เหล็กนะครับ ซึ่งจีนเขาครองตลาดเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้สหรัฐเนี่ยขาดวัตถุดิบที่จะมาผลิตอะไรสำคัญอีกเยอะเลยนะครับ ดังนั้นผมคิดว่าต่อไปจากนี้ คงได้เห็นว่าทรัมป์เขาคงจะต้องจำเป็นจะต้องยกเลิกหรือว่าลดกำแพงภาษีกับจีนเพิ่มเติมอีกแน่นอนนะครับ ตลาดคริปโตก็น่าจะสดใสขึ้นรวมถึงเรื่องที่อาจจะมีการลดดอกเบี้ยนโยบายนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นผลดีต่อตลาดคริปโตอยู่แล้วแหละ เพราะทางเฟดเองก็แง้มออกมานะครับว่าเรื่องลดดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็นไปได้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากที่ติดตามกัน ตอนนี้สั้นๆผมลาไปก่อนนะครับ เล่นน้ำสงกรานต์กันต่ออย่างมีความสุขนะครับ ขอให้เดินทางกลับบ้านกันอย่างปลอดภัย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ